เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม จัดโครงการอบรมหลักสูตรผู้สัมผัสอาหารนักเรียนนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา ที่ลานโดมวิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม นางพิชพัฒน์ ธีรศาสตรานนท์ รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดโครงการอบรมหลักสูตรผู้สัมผัสอาหาร นักเรียนนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2564 โดยมีนายบัญชา โคตรแก้ว รองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคามกล่าวรายงาน โดยวิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคามมีนักเรียนนักศึกษาระบบทวิภาคี ฝึกอาชีพกับทางบริษัท CPO จำกัดมหาชน ซึ่งอยู่ในฐานะผู้สัมผัสอาหาร โดยนักเรียนนักศึกษาทวิภาคี ต้องได้รับเอกสารรองรับการผ่านอบรมตามหลักสูตรการอบรมผู้สัมผัสอาหาร เพื่อใช้ประกอบการฝึกอาชีพในสถานประกอบการ ในการนี้เทศบาลเมืองมหาสารคามและวิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม ได้จัดอบรมหลักสูตรผู้สัมผัสอาหารนักเรียนนักศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 เพื่อให้นักเรียนนักศึกษามีความรู้ความเข้าใจด้านสุขาภิบาลอาหาร และสามารถปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามมาตรฐานสุขาภิบาลอาหาร และใช้ประกอบการฝึกอาชีพในสถานประกอบการ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยการดำเนินโครงการในครั้งนี้ ได้มีนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมทั้งหมดจำนวน 117 คน แบ่งเป็นระดับ ปวช จำนวน 63 คน ระดับ ปวส จำนวน 51 คน และระดับปริญญาตรี สายเทคโนโลยี อีกจำนวน 3 คน